มันไม่ง่ายนะ
คุณตายเยอะมากเลยผมยังตาย
ว
เจ็บอยู่เลย
ี
จงอางนี่เข้ายังเนี่ยครับ
คุณคาร่าเข้ามาแล้วค่ะ
เอ้า
คุณจงอางอะ
เอ้ายังนะไปยังไม่
คุณ
ผม
เจอ
บ้า
ยังอัปเดตไม่เสร็จเลย
ฮะ อะไรคุณ
คุณบ้าหลังว่ะคุณบ้า
กาโม หันหลังเหรอ
คุณบ้าหลังว่ะ
เดี๋ยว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 
ผมอยู่ด่านเก้าแล้ว
หันไงคุณ
ผมอยู่ด่านเก้าแล้ว
หันไง หันไงคุณ เฮ้ย
ผมดีดตัว
ทำไมแต่ละคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยากหันหลังอีกหันไงเนี่ย หันลำบาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งรีนะอย่าอุ้ยคุณคาร่า
คุณชนผมไปชนมุม
โอ้
ผมไปชนมุมมาแล้วมันก็เด้งมาผมก็อยู่ด่านเก้าเฉยเลย
เฮ้ยคุณอยู่ด่านเก้า
เออเราอยู่ด่านเก้าแล้วเรา
เจ๋งเวอร์ เอ้า แล้วคุณไปด่านเก้าแล้วว่ะ
โอ้ อัปเดตเสร็จสักที
โอ้ my god
นี่คุณคาร่า
บ้าจริง
อีกนิดเดียวเท่านั้นเขาหันกลับมาดูอยู่
อ้าวไปแล้ว
เฮ้ยคุณ
คุณฟ้าลอยแล้ว
กระเด็นมา checkpoint
คุณจงอังทำได้ไงคะ
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
มีเทคนิคไหม
ไม่มี
อะไรอะไรอะไร
ไม่มี
คันนี้ผมระวัง
ถ้าพี่ฟ้า
เดินตามรอยไปเรื่อย
มากเลยอะ
ถ้าพี่ฟ้ามาได้ผมให้10 บาท
จริงหรือเปล่า
10 บาท
10 บาท ป้าไม่อยากไปเลยค่ะแต่เลือกไม่ได้
<laughs>
ๆเหมือนแต่ละคนจะพยายามมาข้ามมาด่านนี้กันหมดเลยนะ
ใช
เออ่เออเออ ผมที่ไม่มีความพยายาม
เฮ้ย คุณจงอางเขาพนันไว้10 บาทใช่ไหม ผมขอขึ้นไป50แล้วกัน
โอ
ผ่านได้
เอ้ยเดี๋ยว
50
้ อาจจะมีความตั้งใจเพิ่มขึ้นค่ะ
เห็นบน
เงียนมาเลย เงียนมาเลย
เห็นแล้ว
ใครร่วงวะเมื่อกี้
ระวังของจริง ระวังของจริงต้องแบบคุณฟ้าเนี่ยกระดึบกระดึบไปคุณคาร่าขับ ขับปุ๊บชนขับปุ๊บชน
เขาเหมือนหนอนเลยเฮ้ย
เออ
คุณพี่เหมียวเห็นไหม
ผมก็ได้ผมระวัง
อ้าว อ้าวกระเด้งมาโดน checkpoint ผ่านเอ้ยเอ้ย
ว่า 10 บาทกับ10 บาทนะทุกคน
กระเด้งมาโดน checkpoint ผ่านเฉยเลย
เฮ้ย
กระเด้งมาโดน checkpoint
ใช่เขาผ่านแล้ว แล้วไปไงนี่ โอเค
50 บาท
ผมมองเห็นท้องฟ้าหลายรอบมากเลยครับ คุณดูถูกป่ะเกิดมาละ เอาครับ
คือโอเคสี่แล้ว
คุณจงอางตรงนี้โค้งยากนะครับ
พูด เออเกือบโดน checkpoint อีกเมื่อกี้
นั่นสิคะ
คุณฟ้าโชคดีอ่ะ
อีกนิดเดียวเท่านั้น
กระเด้งไปโดน checkpoint ตลอดเลย เกือบโดน
คำสั่งนี้มันน่ากลัวจริงๆ
อ๋อเพลง น่ากลัวมากครับผมบินไปแล้ว
ถ้าพี่ฟ้ามาผมให้30 บาท
อ้าวเพิ่มแล้ว
เฮ้ยเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วกลายเป็น90แล้ว
เอาละ
<laughs> กลายเป็น90แล้ว
ไปเป็น90แล้วนะ
ไปเข้ามาแล้วคุณฟ้า ผมเชื่อว่าคุณฟ้าทำได้
ค่ะ ค่ะพี่ไก่
แล้วคุณนะที่ผ่านด้วยการบั๊กอะ
1 hour later.
<laughs> เฮ้ยได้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 
อ้าว
พี่เหมียวดูนี่ ว้า
เอ้ย90แล้วก็ด่านนรกที่คนอื่นเขาชอบพูดกันด่านคือด่านนี้
อ้าวแบบนี้นะ จัดไป
คุณปาต้องไปแบบไม่เบรก
ว่า
ไปแบบไม่เบรกเหรอ
ไปแบบไม่หยุดเลย เลี้ยวเลี้ยวแบบแซงไปเลยอ้าว
<laughs> ตั้งแต่แรกเลย
เออผมว่า เออกระเด้งไปแบบนั้นก็น่าจะได้อยู่นะ <laughs> ดูเขาทำดิกระเด้งกระเด้งกระเด้ง พยายามกระเด้งไปอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปได้ด้วย
คุณน้องไปได้เหรอ
เฮ้ยอาร์ตี้มาด่าน 10ได้ด้วยการเด้งเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยคุณน้องเจ๋งมาก
แต่โชคดีอ่ะเด้งไปโดน
มันเด้งมาด่าน10 ได้
checkpoint เออ
เดี๋ยวฟ้าเรียน
แต่ไม่รู้ว่า
เอา
แบบนะ
โชคดีหรือเปล่า
มันเป็นการแฮกเก
ชื่อโดนแน่
โอ้โห
<laughs> ดูทรงละ
ด่าน
ได้ทุกคนไม่ได้อันนี้
ด่านข้างหน้านี่อะไรเนี่ย
กิบผมนี่คุณกิบผมนี่คุณ
ทำไมตรงนั้นเขาสนุกกันจังคะ
ผมอ่ะ
โอ้ย
อ่าจอดนิ่งทำไมอ่ะ
ใครนะ
อ๋อกำลังเล็ง
ใช่
อ๋อ
เขาไม่ได้นิ่งเลยนะเขาแบบกระดึบอยู่
นี่ก็ยิงไม่หยุดเลย
ไอเกือบรู้ตัว เอ้ยลืมเติมเอ
นี่ก็ยิงจังเลย
โอ้
ได้ไหม
<laughs> ลูกหลงคุณฟ้าจะโดนลูกหลงไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยดาบ
ใช่สิคะ
เดี๋ยว อันนี้อะไร
เออเฮ้ยอะไรเนี่ย
คำสั่งอะไร
นี่คืออะไรเนี่ย
อันที่สามคืออะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย
นี่มันคืออะไรเนี่ย
เออนั่นสิมัน
เอ้า
เดี๋ยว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 
คืออะไร
ทำไมเขาถึงมาเกิดใหม่อ่ะ
คุณทำอะไร
เมื่อกี้เขายังไม่ตายเลยนะ
เมื่อกี้เห็น
อุ้ย
เมื่อกี้เห็นอยู่ดีๆก็โดนวับไปตรงที่ว่างแล้วก็ตกไป
เฮ้ย
เฮ้ยผมเปลี่ยนสี
อะไรเนี่ย
อ่ะแล้วแดงหมดเลย
เลย
เอ้า สีแดงหมดเลย
ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยผมเปลี่ยนสีแล้ว
เป็นสีขาวอีกแล้ว
มันดู
ของพี่ฟ้าชมพูอ่ะ
มันดู
พุ่งหมดเลย
อ่าแบบนี้สิ เอ้า
เฮ้ย ไอสูตรโกง
ไม่ดูคำสั่ง
ไป 12แล้ว12แล้ว
นี่หว่า
เมื่อกี้เขาได้ตั้งเยอะ
พี่ฟ้า มาได้ไหม พี่ฟ้าถอยหลังถอยไป
เอ้า
save ไป save
เฮ้ย
ถอยหลัง
ถอยถอย
ถอยหลังได้ไหม
ถอยหลัง
13แล้วที่
ถอยหลังไม่ได้
13แล้ว
ไอ้ยได้แล้ว
ลงไป
เฮ้ยนี่มันเป็นคำสั่งโคตรขี้โกงเลยนี่หว่า
14
อ๋อแล้ว
เอ้า
ทำไมรถ
15
อะไรนี่
สลายไปแล้ว
อะไรนี่
ทำไมรถพี่ฟ้าสลายไปเลยอ่ะ
แล้วพี่ข้ามไปเนี่ย17ได้ไหม มันไม่ได้ต้องกลับไปมันไม่ได้ต้องกลับไป16ก่อน
เกิดอะไรขึ้นนี่
เหรอ เอา
เอาแล้วพี่ฟ้าไม่ขยับเลยอ่ะ ไอตัวพี่ฟ้าไม่ขยับ
อ้าว
โอ้
เอา
มีคนระเบิดด้วย
โอ้ตัวระเบิด
เฮ้ยพอดี
เอาได้ไงมาแล้วเนี่ย ตัวพี่ขอใหม่พี่ขอใหม่
พาคุณกาโอมาด้วยสิคะ
ขอใหม่ขอใหม่
ตรงนี้มีสิทธิ์กระเด้ง
เดี๋ยวนะ
ได้
อันนี้เหรอ อืม
เอา
ถอยหลังหน่อยไหม
เออ
อุ้ยนี่ไง
เอา
เอ้า
เอา ไม่
อะไร
แต่
โอโต้
กันเนี่ย
ปลาทำไมลอยอยู่อ่ะ
ให้
<laughs>
แล้วโอโต้ให้แค่บางคนบินได้เท่านั้น
ทำอะไรผมเนี่ย
ถ้าทุกคนบินได้มันจะไม่ save ให้อ่ะ
เอาเหรอเออจริงด้วย
อ๋อ
เออ
ให้แค่บางคนแต่อย่าระเบิดพี่นะ
ไม่ตอนเนี้ยผมต้องการ
คุณ
เฮ้ย
ขับรถ เยี่ยมจริงๆเลย
เอาไว้ โอโต้
ได้แต่มัน save ไม่ได้
ขอแค่พี่ก่อน
อ๋อ มัน save ไม่ได้
ถ้าทุกคนไม่น่าไหว
อืมตอนบิน save ไม่ได้อ่า
2,000 years later.
ไม่มีความแบบตั้งใจเล่นแบบของจริงเลยเนี่ยมีแต่คนแบบใช้สูตรโกงแบบเด้งเด้งข้ามไป
คุณ
checkpoint
อันนี้เขาทำอะไร
<laughs> เอา
ไปนอนอะไรอยู่ตรงนั้น
ฟ้า ลองสิ
ฮะ
ได้ไหมอ่ะ
ทำไม
ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
อ่ะรีบรีบเหยียบ checkpoint ดีกว่า
พี่ฟ้า save พี่ฟ้า save save เลย save เลย
ใครกันนะติ
save เลย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ไม่อะไร
ไปหยิบอีกคนมาก่อน มาแล้วมาแล้วได้เราเอามาให้แล้ว
เหยียบ checkpoint
เหยียบเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ฟ้าไปอีก
ไม่ใช่อะต้อง
เอายังไม่ได้เหยียบเลยเด้งไปแล้ว
เอ้าพี่ฟ้าหายตัว
เดี๋ยว
มาแล้วพี่ฟ้ามาแล้วพี่ฟ้าไป
เอ้ย
เฮ้ย
ต่อเลย
เฮ้ยคุณฟ้ากำลังดีฟ
เดี๋ยวก่อนนะมันมีคำสั่งอะไรพี่เดี๋ยวพี่ลองใช้กับตีหน่อยนะ
ถ้าเขาผ่านด่านนี้
รถใหญ่
อะไรนะ
ฮะ ไม่ได้แล้วออโต้ขอร้องหน่อย
รถใหญ่เกิน
ออโต้ขอร้องหน่อย
ฮะ
สวัสดีคุณคาร่า
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคาร่า
แล้ว
สวัสดีครับ
เนี่ยคืออะไรนี่คือปลาที่หันได้
เฮ้ย
ไปเลย
อารมณ์เหมือน
คุณฟ้าอยู่ด่าน 16แล้ว
พี่ฟ้าลอง พี่ฟ้าลองเล่นด่านนี้ให้ดูหน่อย
เหมือนอารมณ์
ด่านนี้
อารมณ์เหมือนปลา Ender Pearl อะวับวับวับมา
ใช่ใช่ลองเล่นลองเล่น
นั่นน่ะสิ มัน
ผมจะดูผมจะดู
เลื่อนเหรอ มันเลื่อน
ใช่ใช่มันเลื่อนมันเลื่อน
โอ้
เอ้ย
เดี๋ยวไม่ได้
แล้วแล้วทำไมนายเดินมาอย่างนี้เลย
เราก็ต้องเฉียงเฉียงไป เฉียงขวาไปเลย อีกฝั่งน่าจะเป็นเสียงใช้
ไอ
อ้าวที่ตัวแตก
อีกฝั่งเสียงใช้
สมอเรือนี่มันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
สมอเรือ
นั่นแหละครับนั่นแหละเอ้ย
เฮ้ย
ผมบอกแล้ว
อ้าว
ถ้าอันแรกมาซ้ายต่อไปก็ต้องขวา
ผ่านแล้ว 25แล้ว
อันนี้เนี่ยเป็นขวา
สมอเรือนี่มันคืออะไร
เบี่ยงขวาเอ้ยเบี่ยง
มีโซ่ด้วย
ใช่เบี่ยงขวา
เดี๋ยวนะฟาตั้งหลักก่อน
เอ้ย โอ้โหเลยยากซะด้วย
นั่นดิ
เพราะมันมีจุด
ที่หายไปเลย
คุณฟ้าสู้ๆ
แดง
มันมีแดงๆอ่ะดูดิดูดิ
ๆเออ
A few moments later.
เนี่ยแกเล่นอะไรเนี่ย
ปลาตกรถ
เฮ้ย เอ้าเขาเดินได้แล้วสบายแล้วเอาไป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 
เดินได้แต่มัน save ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อะไรครับ
เซฟไม่ได้เหรอไม่เป็นไรมันเดินเล่นนะ
ไม่ขี่เลย ไม่ขี่แล้วรถ
คุณแค่นี้ผมก็ผ่านยาก
อ้าวโดน warp อีกแล้ว
ด่านไหนอุ้ยด่าน
อืมด่านที่คุณฟ้าผ่านมาตอนแรกนั่นแหละ
ที่เดินเล่นน่ะนะได
checkpoint
้
ใช่
เอ้า
checkpoint แล้ว
ผีก็ตาย
โอ้ยอันนี้ยากนะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นไหล
แล้วมันจะชัวร์
อีก็ผ่าน
ไป
อ้าว
เชื่อผมวันนี้5 ทุ่ม
5 ทุ่มเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วประเด็นคือ
เออ
เรา
โน โนคลิปเหรอพี่
ทำไมอยู่ดีก็ตกแมปไปเลย
แล้วทุกคนดู
จะพารถคันนี้ไปสู่ชิ้น
รถเขา มันยังเป็นรถอยู่ได้ยังไง
โตใช้คำสั่งอะไรมั่งเนี่ย
เอ้า เออผมอยู่
เอ้ย ด่านนี้ด่านนี้เดี๋ยว
ผมว่า ผมว่า ถ้ามากกว่านี้มันก็จะมีแต่
You out
ไม่
you know
มันก็จะมีแต่
ใช่ พอแล้วนะจะพอหรือยังทุกคน เราไม่เจอกันเลยเราผ่านๆกันตลอดเลยเนี่ย
คือ
อาจจะตรงแทบไม่เจอกันเลยอะ
กำลัง
มีแต่อะไรนะ warp warp ไปนู่น warp ไปนี่
เขามีเวทมนต์วิเศษ
คือ ผม
อุ้ย
อ้าวล้ม
พอยังเขาอยากพอแล้ว
เราคนพอ
ผมว่าพอแล้วก็ได้นะ
ควร
พอพอ
เราควรพอได้แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วป่ะ
ควรพอได้แล้ว
พอแล้
ไม่พอแล้วค่ะ
ว
รวมไม่จะตายถึงพันละ
ไหนคะแนนรวมเหรอ
ตายถึงพันเหรอ
เอาล่ะจะเอาอีกเหรอ
คุณคาร่า
มันใกล้ถึงพันแล้วไงก็
ตายไป 500 แล้ว
อีก100 กว่าเลยนะ
อีก 400 กว่า
เยอะไป แล้วดู <laughs> อันนั้นคุณคาร่าใช่ นี่
อุ้ยมีจักรด้วย
อะไรวับวับอะไรหายหาย
คุณคาร่าค่ะ
900แล้ว
อุ้ย
แล้วทำไมคุณฟาตัวแบบเนี้ย
นั่นสิค่ะ
ไททัน
อะไร
<laughs> คุณ
ทัศนะกับหน้า
คุณฟาแฟด
แล้วเราจะจบคลิปกันตรงนี้
<laughs> ลองเดินให้ดูหน่อยสิ
เดินเหรอ เดินไม่ได้คุณพี่เหมียว ฟ้าก็ว่าเฮ้ยฟ้าชอบด่านนี้ค่ะ เฮ้ย
เลยคุณฟ้า
ฮะ
บอกความเร็วของตัวเอง
เฮ้ย
เฮ้ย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 เป๊ะเลย <laughs>
ไม่นะ
ด่านที่ภาคภูมิใจ
ใช่ มันต้องมีด่านนี้ในคลิป ว้า
<laughs>